การค้นพบอาวุธที่ถือว่าเป็นอาวุธระดับตำนาน ดาบของชาวไวกิ้ง ซึ่งเป็นดาบโบราณที่สร้างด้วยเทคนิคอันซับซ้อน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีอายุมากกว่า 800 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น โดยตัวดาบเบาและทนทานมาก พร้อมกับสลักอักษรไว้บนดาบ ดังนี้คือ UIFBERT ซึ่งน่าจะหมายความตามความเชื่อของชาวไวกิ้งในยุคนั้น นักตีดาบในยุคปัจจุบันพยายามเลียนแบบการสร้างดาบเล่มนี้ขึ้นมา แม้สุดท้ายก็สร้างได้สำเร็จ แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นงานที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยทำมา ย้อนกลับไปในยุคสมัยของการล่าอาณานิคม ในอดีตนั้น เทคโนโลยีวัฒนธรรมต่างๆ ยังไม่มีความเจริญก้าวหน้า หรือพูดง่ายๆได้ว่ายังไม่เกิดความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเหมือนดังยุคปัจจุบันนั่นเอง ในอดีตการล่าอาณานิคม การต่อสู้ในสนามรบ รวมไปถึงการสู้รบ นักรบหรืออัศวินจะมีอาวุธประจำกายที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ดาบนั่นเอง ดาบนั้นเป็นอาวุธที่ทรงพลังและแข็งแกร่ง ซึ่งการที่จะได้มาซึ่งดาบที่มีความแข็งแกร่ง ทนทานและคมกริบ ดาบทุกๆเล่มนั้นจะต้องผ่านกรรมวิธีที่ไม่เหมือนกัน จะต้องผ่านกรรมวิธีการตี การผลิตคุณสมบัติลักษณะต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นขึ้นอยู่กับขั้นตอนกรรมวิธีความลับของช่างตีดาบที่ในแต่ละคนที่ใช้ในการสร้างดาบนั่นเอง โดยช่างตีดาบแต่ละคนจะมีความชำนาญและทักษะรวมถึงเคล็ดลับต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน ดาบเล่มนี้ที่ค้นพบจากการตรวจสอบของนักโบราณคดีรวมไปถึงการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกถึงวัสดุและชนิดของแร่เหล็กที่ใช้ในการผลิตนั้น ปรากฏว่าดาบนี้น่าจะเป็นดาบในยุคโบราณ อยู่ในช่วงยุคของชาวไวกิ้ง ดาบในยุคไวกิ้งนั้นได้รับความนิยมแพร่หลายในยุโรปตะวันตกและยุโรปเหนือในช่วงต้นยุคกลางนั่นเอง ดาบเล่มนี้มีการออกแบบที่สมมาตรมีน้ำหนักเบา ใช้แร่เหล็กหายาก อีกทั้งเป็นแร่เหล็กที่มีคุณภาพสูง ดาบนั้นถูกสร้างด้วยกรรมวิธีเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก ด้านตัวดาบนั้นทำจากเหล็กคาร์บอนสูงที่มีชื่อว่า Crucible Steel ซึ่งเป็นไปได้ว่าทำขึ้นมาจากการผสมของธาตุเหล็กกับธาตุคาร์บอน บางข้อมูลยังบอกอีกว่าเป็นการผสมระหว่างเหล็กและถ่าน วัสดุทุกอย่างที่ใช้ในการสร้างดาบนั้นเป็นการใช้ในปริมาณสัดส่วนที่พอดี และเป็นสัดส่วนที่จำเพาะเจาะจงพอเหมาะพอดี ซึ่งสัดส่วนเหล่านี้นั้นมีเพียงช่างตีเหล็กของชาวไวกิ้งเท่านั้นที่รู้ถึงขั้นตอนและกระบวนการต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ การที่จะทำเหล็กที่มีความบริสุทธิ์สูง เหมือนเหล็กของดาบเล่มนี้นั้นจำเป็นจะต้องใช้อุณหภูมิที่มีความร้อนสูงกว่า 1,600 องศาเซลเซียส ซึ่งด้วยเทคโนโลยีของชาวไวกิ้งสมัยนั้น ไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะผสมผสานส่วนผสมต่างๆ ได้ลงตัวแบบพอเหมาะพอดี จนได้เนื้อเหล็กแบบเดียวกับดาบเล่มนี้ขึ้นมาได้ ผลที่ได้ของการตีดาบในรูปแบบนี้นั้นนำมาซึ่งดาบชั้นยอดที่ทนทานคมกริบถึงขั้นที่ว่าแทงทะลุเกราะได้แทบทุกชนิด ว่ากันว่าอาวุธที่อยู่เบื้องหลังความน่ากลัวของชาวไวกิ้งในยุคนั้นก็คือดาบเล่มนี้นี่เอง นักโบราณคดีและนักวิจัยต่างให้ความเห็นรวมไปถึงต่างตั้งคำถามว่าในยุคที่ยังไม่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเครื่องมือและทางด้านเทคโนโลยีการสร้างหรือผลิตอาวุธนั้น พวกเขาเหล่านั้นสามารถสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร ขั้นตอนในการสร้างดาบเล่มนี้ ในปัจจุบันถ้าจะใช้เทคโนโลยีของปัจจุบันสร้างดาบขึ้นมาให้เหมือนกับดาบเล่มนี้ ก็นับว่าเป็นเรื่องยากมากเลยทีเดียว ที่จะสร้างดาบให้มีความแข็งแกร่งและคงทนให้เหมือนกับดาบเล่มนี้ หากจะนับดาบของไวกิ้งเล่มนี้ว่าเป็นดาบในตำนาน เหมือนดาบมามุลามาสะหรือดาบ Excalibur ก็ถือได้ว่าดาบไวกิ้งโบราณเล่มนี้ก็คงน่าจะเป็นตัวแทนของดาบที่มีความน่ากลัวทนทาน อีกทั้งความคมกริบอีกเล่มหนึ่งเลยก็ว่าได้ นับได้ว่าเป็นดาบเล่มเดียวที่ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์ และถูกสร้างขึ้นโดยไม่พึ่งพาเวทมนต์และพิธีกรรมใดๆเลยนั่นเอง ถ้าหากใครดูแล้วชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆของทางช่องได้เลยครับ